นี่ครับพี่น้องหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เลยนี่ ขาวงามนี่ครับอันนี้งาม นี่มันโดนแล้วเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมจากช่องเออคลิปจากช่อง Songchannel Truck รักสวนยางครับผม วันนี้พาพี่พี่น้องมาย่างสวนยางไร่ทัชชนนท์ครับ อ่าวันนี้วันนี้เป็นที่ยี่สิบยี่สิบสอง มกราคมแล้วครับผม นี่ครับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อัปเดตผลลัพธ์ น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูซีบุญเสนาเนาะ น้ำหมักซูเปอร์เอ็มเนาะ รายเทศไปวันที่สองมกราคมครับผม อ่าตอนนั้นก็เฮ็ดคลิปไปพี่น้องเมื่อแล้วครับตอนแล้วก็แจกสูตรไปน้ำ วันนี้ก็ครบ ยี่สิบวันแล้วก็ตอนที่แรกว่ากำหนดการว่าสิ สิเปิดประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบแปดเนาะพอดีมันเวลาบ่บ่ให้ครับผมก็เลย วันนี้วันที่ยี่สิบสองครับ มาเปิดเบิ่งว่ามันจะเป็นผลแบบใดในทางนี้สิ เป็นน้ำหมักที่ พร้อมใช้งานหรือว่าจะเน่าเสีย มาเบิ่งพร้อมๆกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวเบิ่ง ผลการ เอ่อผลลัพธ์ของน้ำหมักแล้วเขาก็ตั้งไปเบิ่งรอเบิ่งสวนยางนี้นะครับบรรยากาศช่วงนี้มันมันก็ ค่อนข้างจะหนาวแล้วก็แรงนะครับ เดือนมกราเนาะปลายเดือนแล้วที่ยี่สิบกว่ายี่สิบสอง ไปเป็นภาพสภาพได้แล้วก็เบิ่งว่ายาง ช่วงนี้ก็ยังกรีดยางอยู่ครับผมบ่ทันได้ปิดนะยางเพราะ ก็ว่าสักประมาณเดือนกุมภาพันธ์กลางเดือนเนาะจะปิดเพื่อให้มันได้สร้างใบไหมครับผม อ่า ช่วงนี้ก็เกรีดไปเรื่อยๆเพราะว่า ค่าใช้จ่ายก็ยัง หลายอยู่ครับ จากนั้นก็ไปเบิ่งยางกันว่า ยางซีมีดกรีดเมื่อคืนมีดที่สี่ครับผมช่วงประมาณเริ่มกรีดหัวค่ำเนาะสี่ทุ่ม เสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนยางประมาณเก้าร้อยกว่าต้นนี่แหละครับพอถึงพัน อ่า หรือเบิ่งกันว่ายางซีมีดที่ได้หลายบันไดครับก็มีถึงต้นน้อยต้นได้น้อยได้หลายแล้วครับผมสมกันไปเนาะต้นที่มันสมบูรณ์มัน ใหญ่สมบูรณ์มันก็ออกได้แล้วครับ แต่ว่าก็ ส่วนมาก ก็ยังออกบ่ทันดีปานใดเพราะว่าเป็นยางเปิดปีปีที่สองเนาะ แต่ที่มันออกดียางปิดยางปิด <laughs> ยางที่เปิดกรีดไปแล้วหลายปีก็ออกดีอยู่ครับผมแต่ว่าสิบ่พาพี่น้องเบิ่งนะครับ ที่เบิ่งพี่อ่าที่พาพี่น้องเบิ่งว่ายางที่เปิดกรีดปีที่สอง มันจะมีต้นออกดีบ่หรือว่าต้นออกบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะข้างหลังผมต้นม่วง <laughs> เป็นหมากเตี้ยโอเคครับเบิ่งกันครับผมขออนุญาตเปิดก่อนครับผม แกะเชือกก่อนครับ นี่ครับ นี่สวยงามทีเดียว งามทีเดียวสวยงามสวยงามเนาะ เป็นน้ำหมักสูตร อี เอ็ม Super M ของครูซีเอ็มบุญเสนาครับอันนี้ หมักไว้ครบสิบ ห้าวันตอนนี้ก็ยี่สิบวันพอดีเนาะวันนี้ที่ยี่สิบสองเราหมักวันที่สองครับ เออมันก็เริ่มเป็นฝาหนาขาวขึ้นมาเป็นหนาล่าขาวแล้วครับผมแต่ก็ยังบ้านเต็มปากทางดีเนาะ สงสัยว่าจะอากาศเย็น <laughs> อากาศเย็นปกติที่มันสีขาวเต็มไปได้ขาวสีว่ามีจุดว่างก็มีที่ว่างเลย เนาะอันนี้อากาศที่เมนที่เมนอากาศเย็นครับผม เป็นของอาจารย์ครูซีเอ็มครับนี่พร้อมใช้งานแล้วครับผมนี่ ผสมน้ำอัตราส่วนหนึ่งนะเอ่อน้ำมักนี่หนึ่งลิตรนะครับต่อน้ำสี่สิบลิตร ฉีดพ่นต้นยาง ลงพื้นดินครับลงพื้นดิน พุ่นละครับฉีดพ่นจนฮอดงามฮอดยังพุ่นละทางบนพุ่นนะครับ ฮอดงามฮอดงามใหญ่ๆมันพุ่นละฉีดได้สูงเท่าไรแห่งดีครับผม อัตราส่วนหนึ่งต่อสี่สิบเนาะ สำหรับหน้าหาแรงยังสี่ครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ ใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อสามสิบก็ได้ครับเนาะสามสิบเดี๋ยวผมจะเปิดทางนี้ให้เบิ้งนะครับทางนี้เป็นมาร์กไว้ปีที่แล้วแล้วก็ฉีดใส่บ่ให้เบิดครับ เราเปรียบเทียบกันเรื่องว่า ระหว่าง บอกระหว่างของอาจารย์ครูเอ็ม สูตร ซุปเปอร์เอ็มกับอันนี้เป็นของนี่จะแค่กับของอาจารย์สู้สิกันแล้วครับผม ต่อเป็นชื่อในจะแค่ชื่อเก่าเนาะมันจะเป็นแบบไรเนาะ หน้าตามันจะคล้ายๆกันครับแต่ว่าอันนี้ทางนี้ปีกว่านะครับมาร์กไว้นี่ปีกว่าแล้วมันใส่ว่าเบิดเนาะ ครับเดี๋ยวอนุญาตขออนุญาตปิดปิดทางนี้ก่อนเนาะครับปิดทางไว้ก่อนให้บ่ให้อากาศมันเข้า โอเคครับ
เดี๋ยว ช่วงประมาณ เดือนกุมภาพันธ์ไปปลายเดือนเนาะแล้วเขาปิดหน้ายางเขาจึงเอาเปิดไปฉีดพ่นกันครับผม ช่วงนี้ครับวันปิดหน้ายางกรีดยางไปก่อนครับ กรีดยางใช้นี่เข้าไปก่อน <laughs> เป็นกรีดยางเก็บกันนะครับกรีดยางใช้นี่ กรีดยางใช้นี่เขาเนาะ ตามไม่เชือกตามไม่เชือกครับกันอากาศ เข้าข้างใน
นี่เป็นถังเก่าที่เราเปิดใช้ไม่หมด ใส่ปีกไก่ครับบ่หมดครับ วันพี่น้องเบิ่งว่ามัน โอ้ยยางขาดแล้วนั่น อะไรตัว ปึ๊บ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  โอ้ นี่ครับพี่น้องหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เลยนี่ ขาวงามนี่ครับอันนี้งาม อันนี้มันโดนแล้วเนาะ อันนี้เป็นสูตร สูตรเดิมเป็นเนเจอร์แคร์แต่ว่ากับของกันเดี๋ยวนั้น <coughs> เดียวกันนี่แหละครับผม เป็นของครูเอ็มเหมือนกันนี่แหละ ทีนี้ใช้เป็นสูตรเนเจอร์แคร์อยู่ไม่ใช่ซูเปอร์เอ็มเนาะอันนี้ ทางนี้เป็นซูเปอร์เอ็มครับทางนี้เป็นเนเจอร์แคร์ ชื่อดังเดิมของซูเปอร์เอ็มนั่นแหละ อันนี้มาร์กไว้ปีที่แล้วใส่งามโรเบิร์ตครับผม ใช้ไปสามถังครึ่ง นี่ครับ สวยงามทีเดียว ขาวเป็นวงพระจันทร์เลย <laughs> เดี๋ยวนี่คือผลลัพธ์ของ น้ำหมักคูเอ็มสูตรนี้จะแคร์นะสูตรใช้เนเจอร์แคร์ อันนั้นใช้สูตรซูเปอร์เอ็มอันนี้เนเจอร์แคร์ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่า ยาง ช่วงนี้กับบรรยากาศประมาณนี้นะครับใบยางก็บ่ใครจะมีใบแล้วเนาะต้นยางเนาะ ใบมันเริ่มร่วงใกล้จะหมดแล้วครับ บางต้นก็หมดแล้วนู่นบางต้นหมด อู้หนาหนานี่ห้อนเป็นห้อนนี่ครับหยอดกด <laughs> มันมีแบบมันมีห่มยางเนาะมีห่มใบไว้เนาะ ห้อนครับ เห็นว่าอากาศเย็นนี่ห้อนจังเลยเด้นี่อันนี้มันอากาศเย็นครับอากาศหนาวค่อนข้างจะเย็นเนาะ มาเบิ่งยางแล้วก็มาเบิ่งยางกันครับเพราะว่ายางซีมีดที่ไรปานใดครับผม อากาศเริ่มแรงนะครับหนาวครับนี่ซีซีมีดครับนี่ เกือบเต็ม อีกขอมือหนึ่งครับอีกขอมือหนึ่งเนาะนี่ยาง ถ้วยโปยางนี่หนึ่งพันห้าร้อยซีซีครับหนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะหรือลิตรครึ่งนั่นแหละครับ ต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งมาถึงครึ่งที่ครับผม ยางก็ไม่ได้ใส่สารเร่งนะครับเนาะแล้วก็ฉีดพ่นน้ำหมัก ปีนี้ปีกายเป็นปีแรกปีนี้สิเริ่มเป็นปีที่สองครับผมนี่ อันนี้ก็สีมีต้นยาง วันนี้มันไปยาง เปิดกรีดปีที่สองครับฤดูกาลที่สองเนาะอันปีแรกนี่ปีที่สองครับช่วงด่างลงมานี่ อ่ะ มันก็ยังออกหวานเต็มที่แล้วครับต้นก็ไม่เคยสมบูรณ์นะตัวนี้สมบูรณ์กันอันนี้นี่หอดยางขิงนี่เนี่ย พวกนี้น้ำมูเนี่ย นี่ครับตอนนี้สมบูรณ์ครับสมบูรณ์เนาะ น้ำยางก็ได้ประมาณนี้แหละครับสี่มีดเนาะ ก็ยังถือว่า ก็ถือว่าออกว่าหลายแต่ว่าคันว่าออกหน่อยก็ ก็บ่หน่อยปานใดล่ะครับก็พอได้อยู่พอได้ค้นกดพอได้หยังพอได้ขาย หกเจ็ดมีก็เต็มถ้วยแล้วครับ อืม เอาละ จะมีทั้งโปรได้น้อยได้หลายแล้วครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งเนาะต้นมันก็บ่จะสมบูรณ์มันได อืม อันนี้ก็บ่ถึงครึ่ง อันนี้ยังน้อยครับ <laughs> ต้นนี้น้อยนึง เออนี่ก็สมบูรณ์ขึ้นมาหน่อยก็เกือบครึ่งครับต้นอวบ คาดว่าปีนี้ฤดูการเปิดประมาณเดือน พฤษภาไปปลายๆเนาะมิถุนาอาจจะออกดีกว่านี้ครับเพราะว่าจะปีนี้ จะฉีดพ่นน้ำมันที่ทำไว้กันนั่น สามรอบไปยังตาม ครับผมแล้วก็ อยากจะฉีดสักสี่หารอบผลหลักขันมีเวลาเนาะ เพราะว่าอาจารย์ผู้เสียงมันว่าที่เราเริ่มฉีดใหม่ๆ ฉีดได้เท่าไหร่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเนาะ เวลาสวนมันอยู่ตัวแล้วเท่ากับ จังพอดลงเรือปีละสามครั้งเป็นว่าอย่างสั้นเนี่ย มันจังสีได้ผลดีครับ นี่ครับต้นอวบ ได้ครึ่งถ้วยเนาะ เริ่มจะแห้งแล้วครับฉีดตั้งแต่สี่ทุ่มปุ่น <laughs> ตัวนี้ก็ได้พอสมควรเนาะสี่มีด นี่ไง สี่มีดนี่ก็เกือบจะเต็มแล้วครับนี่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  ตัวนี้ได้หลายครับ ตัวนี้อวบเนาะ สมบูรณ์ สมบูรณ์ ครับ อีกข้อมือ อีกข้อมือ นิดๆก็จะเต็มแล้วครับ ครับ ตัวนี้ก็ อันนี้ถ้วยนี่มีดเดียวครับผมหนึ่งมีดเนาะยังหยดอยู่เลย อย่างหนึ่งมีด หยด อย่างหนึ่งมีดครับ ในถ้วยนี่สามมีด ถ้วยนี้สามมีดเนาะ เสียบตาพี่น้อง ครับ สามมีดนี่หนึ่งมีดครับ ก็ถือว่าต้นนี้ออกดีครับผม ต้นถัดไปนี่ต้นหน่อยนี่ต้นนี้ต้นหน่อย อันนี้ถ้วยพันสองร้อยมิลลิลิตรเพิ่นนะ ยังบ่ทันครึ่งครับอันนี้ต้นมันเล็กนะครับเนาะต้นน้อย ดูต้นใหญ่ก็ดีต้นหนึ่ง เออครับก็ดีขึ้นมาหน่อยครับ ครึ่งถ้วยแล้ว ครึ่งถ้วยแล้ว คาดว่าอีกสัก สี่มีดเต็มแปดมีดเก็บขาย <laughs> โอเคอันนี้ ครึ่งถ้วยแล้วครับ ยังหยดแป้งแป้งกันเลยครับผมครึ่งถ้วยนะอันนี้ ยางพ่นนี่กี่ประมาณห้าทุ่มเมื่อคืน ยางมันมักสิออกช่วง จะออกเอดีก็ช่วงตีสองครับจังสิออกดีเนาะมันทอดกรีดไวตามิน ตาก็ดีครับมันย่อยมันย่อยโดนมันบ่ใครล่มเนาะ ย่อยโดน ครับนี่ก็ครึ่งถ้วยแล้วครับสีมีด แต่ประมาณครึ่งปลากระป๋อง <laughs> ครับสีมีดครึ่งถ้วยแล้วครับ ยังหยดอยู่เลยครับผม อืม ครึ่งถ้วยครับสีมีดครับผมอย่างสีมีดเนาะนี่หนึ่งมีดครับผม นี่อย่างหนึ่งมีดในถ้วยครับ ในถ้วยนี่สี่มีดไอ้สามมีดจะเต็มแล้วครับนี่ สามมีดเต็มถ้วยเลยนี่ นี่ครับ อย่างหนึ่งมียังยศอยู่ครับผม หน้ายางก็โอเคครับปีนี้พัฒนาขึ้นเยอะ <laughs> ปีที่แล้วตอนนี้ก็บ่เคยบาดครับมันมันเปียกหนาเนาะซุ่มเปียกบางกับบาดจนว่าแล้วครับ นี่ครับ ปีที่แล้วกับบาดกันจังแล้วนี่ ปีนี้พัฒนาขึ้นครับผมนี่หน้ายาง แมมารีนะ มารีแปะของน้องเมนครับ น้องเมนก็เป็นลูกของชายนะส่งนี่แหล้วผม นี่ครับ จุดแป้งแป้งเลยนี่สีมีครึ่งถ้วย นี่ก็เกือบครึ่งครับ นี่ครึ่งถ้วยครับผม ถ้ามันได้ฉีดน้ำมักได้เต็มที่ดีๆนี่คือสีออกดีกว่านี้แหละพี่น้องเอ้ยผมว่าเนาะ ปีนี้เราฉีดแค่ปีที่แล้วเราฉีดแค่สามรอบกันครับ อยากฉีดหลายกว่านี้หมดแล้วครับ โอเคครับผม บพี่น้องสไลด์คลิปนี้กัน ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปจากช่อง Songchannel Truck รักสวนยางครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับ พี่น้องชื่นชอบช่วยกันกดไลค์ครับผมกดกระดิ่ง จริงๆเพื่อเป็นการติดตามคลิปต่อๆไปที่อัปโหลดให้เบิร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับขออนุญาตไปหยอดกด <laughs> สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม